สวัสดีครับ ในวันนี้นะ หลังจากที่เราแบบว่าสู้มาอย่างดุเดือด วันนี้ก็เลยกะว่าจะมาชิวๆสร้างบ้านทำฟาร์มอะไรอย่างนี้ เป้าหมายก็คือการปรับปรุงปราสาทที่เพิ่งได้มาเนี่ย ให้มันดูดีขึ้นนะ ส่วนตอนนี้จะออกไปยังไงล่ะเนี่ยโอเค เอาโอเค ไม่ มาดูข้างล่างกันหน่อยสิ เรามีทางเข้าที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ของของเรารู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีของที่ไว้ใช้สร้างบ้านเท่าไหร่นะ พวกบล็อกอะไรพวกนี้มีน้อยมากเลย ถ้างั้นก็อย่างแรกเดี๋ยวผมจะย้ายของก่อนแล้วกัน ย้ายของจากบ้านหลังเก่าแล้วก็ฐานลับเอามาเก็บไว้ให้หมดเลย ก่อนอื่นก็ต้องไปตรงนั้นก่อน วันนี้ผมจะไม่พยายามสู้กับอะไรแล้วกัน เราสู้มาเยอะละ ได้ไหม ทันไหม โอเค มาดูหน่อยสิ เอาจริงแล้วในนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยนะ ว่าของส่วนใหญ่ที่มีก็จะอยู่ในฐานนั่นแหละนะ แล้วก็เดี๋ยวขอทำขวานสักหน่อย ขวาน 5ใช่ จริงๆแล้วผมควรจะทำกระเป๋านะ เรามีหนังอยู่เยอะพอสมควร นี่ ก็กระเป๋าทำยังไงเอ่ย ต้องใช้กล่องนี้กับอันนี้มันต่างกันยังไงเอ่ยอ๋อ นี่ใหญ่กว่าเดิม โอเค แล้วก็กระเป๋าแบบนี้ด้วย แล้วทำกล่องได้กระเป๋า ก็อีกอันนึง เพื่อจะทำกระเป๋าได้ใหญ่กว่าเดิม เย่ ชีก็เอากระเป๋าเก็บกระเป๋า น่าจะขนของได้เยอะเลยนะครับเนี่ย ถ้าเราทำกระเป๋าอันเนี้ยเยอะ ใช่แมงมุมเหรอ บางทีน่าจะมีอยู่นะตรงฐานของเรา ตรงนู้น งั้นเดี๋ยวลองไปดูดีกว่า พวกนี้เก็บเป็นนี่ก่อนแล้วกัน ครับ เปิดประตู ห้า โอเค ที่นี่เรามี ใยแมงมุมหรือเปล่า โอ้ นี่ไง มีเยอะเลย แต่ว่าหนัง โอ้ เยอะเหมือนกัน ฉันก็ทำกระเป๋าอันนี้ให้หมดเลย โอ้ หรือเอากระเป๋าเก็บกระเป๋าแล้วเนี่ย นี่จะเวลาย้ายของ เหมือนว่าจะเอากระเป๋าเก็บพวกอุปกรณ์ไม่ได้นี่เหรอ ก็ ไม่เป็นไร นี่คือของทั้งหมดแล้ว ยังเหลือข้างล่างอีก นี่อีกนิดหน่อยฮะ ขนของได้เกือบหมดเลยในทีเดียว ตอนกลางคืนเหรอ จะไม่เป็นไรหรอมั้ง โอเค โอเค มาถึงได้อย่างปลอดภัย อ่าฮะ ต้องเริ่มแยกของด้วย จะให้ ของรวมกันมั่วไม่ได้ เดี๋ยวเอาอันนี้เป็น กล่องบล็อกแล้วกัน ในที่สุดก็เสร็จ คือ ใช้ของอ่ะมันก็เพลินๆดีนะครับ ก็ยังเหลือของที่ยังไม่เอามาอีกนิดหน่อย มีตรง บ้านเก่ากับตรงฐานอีกข้างล่าง ไปเอามาเพิ่มก่อน การที่หมูติดต้นเบอร์รี่นี่มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะ แปลว่าที่ผมปลูกเบอร์รี่รอบปราสาท มันก็จะติดกันอันนี้หมดทุกตัวเลยทุกคน ต้องลองดูนะ โอ้ นี่มัน บอสแมงมุมนี่นะ ไม่ใช่วันนี้ ไม่ใช่ตอนนี้ วันนี้ยังไม่อยากสู้เท่าไหร่ แต่ไว้วันหน้าถ้าแกอยู่แล้วก็ เจอกันแน่ เก็บของ เก็บของ เอาละครับ ในสุดก็ ย้ายของเสร็จ แล้ว เย้ โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว จัดของ เมื่อไม่นานมาเนี้ย Minecraft เพิ่งอัปเดตเป็น เรียกว่าอะไรนะ Golem Copper ใช่ Copper Golem ซึ่งช่วยจัดของให้เราได้ แต่ว่า โอเค นั่นแหละ มันสร้างไม่ได้ใน RLCraft นะ ท่านก็ ช่างมันดีกว่า ในตอนนี้เรา กลับมาสู่เป้าหมายหลักของเรา เป้าหมายในการ ตกแต่งเพิ่มเติมแล้วก็เปลี่ยนบางส่วนให้มันดูดีขึ้น อย่างแรกเลยตรงเนี้ย มัน หา เดี๋ยวหาอะไรปิดดีกว่า ก็ ดูว่าเราจะทำทางเข้าตรงไหนดี ทางเข้าที่ดีกว่าแบบ โอ้ในนี้ยังมีของอยู่นี่นะ เดี๋ยวค่อยแล้วกัน เอ๊ะเข้ามาได้ไงเนี่ย เข้ามาตรงนี้แน่เลย แต่ตรงนี้ต้องปิดก่อน คือทางเนี้ยมันไม่เหมาะจะเป็นทางเข้าเท่าไหร่ ทางฝั่งนี้มันเป็นติดกับภูเขา ขึ้นมาแบบนี้ จะไม่สนใจพวกหมีพวกอะไรแล้ว เอ๊ะ มาจากไหนล่ะเนี่ย อ๋อดูตรงนี้ เดี๋ยว ผมว่าต้องอุดรูก่อนว่ะ รูที่แบบพวก monster เข้ามาได้ ต้องอุดให้หมดก่อนอย่างแรกเลย ตรงเนี้ยเป็นทางเข้า แต่ว่ามัน เป็นทางเข้าที่ต้องเดินอ้อม เอางี้ดีกว่า ขอคิดก่อนว่า เราจะใช้ตรงไหนเป็น ทางเข้าหลัก ไม่ใช่ตรงนี้แน่ๆ ตรงนี้มันแบบว่า ไม่ใช่นะ ผมว่าจะปิดตรงนี้ให้ขึ้นมาไม่ได้เลย ก็ให้เนี่ยเป็นระเบียง ใช่ เป็นระเบียงที่สามารถ เดิน แบบ เอาละถ้างั้นก็ ออกไปดูใกล้ๆดีกว่า ดูใกล้ๆจะเห็นภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่คือ ปราสาท สนใจแค่ปราสาทนะไม่ต้องสนใจพวกอย่างอื่น เรามีทางเข้าอยู่ฝั่งโน้นที่ต้องเดินอ้อมไปอีกด้านหนึ่ง กับทางเข้าใต้ดิน ที่อยู่ตรงด้านหน้า เอ๊ะเรียกว่าด้านหน้าไม่ได้ ที่อยู่ตรง ฝั่งนี้ นี่ ฝั่งที่ติดกับภูเขา ทำให้มันไม่ควรจะเป็นทางเข้าหลักเท่าไหร่ ตรงนี้จะปิดเอาไว้นะ ตรงนี้ก็ใช้เป็นทางเข้าเล็กๆเหมือนกับด้านข้างที่ติดกับบันได เราก็จะเปลี่ยนทางเข้าหลักน่า จะไว้ฝั่งนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวขุดตรงนี้เป็นประตูทางเข้า มันจะไปเชื่อมกับ ห้องนี้พอดี ใช่ จะเป็นตรงเนี้ยไปข้างนอก เข้ามาเป็นห้องไม่ได้แล้ว ต้องย้าย เอาเตียงไปไว้ข้างบนแล้ว ก็ไม่อยากให้มันอยู่สูงมากนะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็ข้างบนนี้เดี๋ยวต้องตกแต่งเพิ่มด้วย แล้วก็แก้ อยากให้ทางเข้า ตรงนี้มันเป็นตรงกลาง เฮ้ยจะดูดีมากๆเลย ส่วนฝั่งนี้ ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ แค่เคลียร์รอบๆนี้มันเรียบ ก็พอนะ จะใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นฟาร์ม โอเค ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นฟาร์ม ใหญ่ๆเลย ตั้งแต่ตรงนั้นยาวถึงตรงนู้นเลย จะเปลี่ยนเป็นฟาร์มทั้งหมด ให้มาทำอะไรตรงนี้แล้วมาขึ้นมาข้างบนได้ยังไงเนี่ย ขึ้นมาได้ฝั่งเมืองมาเหรอ จะขอร้องอ่ะ ขอได้พักสร้างบ้านหน่อยได้ไหม อย่าเพิ่งมารบกวนกันเลยตอนนี้ เริ่มจากทำทางเข้าใหม่เลยแล้วกัน หยิบอุปกรณ์มาก่อน นี่ขุดอันนี้ ใส่ชุดไว้ด้วย กันไว้สักหน่อย ชุดก็จะพังแล้วด้วย ก่อนจะใช้ให้พังไปเลยแล้วกันเนาะ โอ้ อันนี้เพิ่ม1เลเวลไม้นี่ แล้วค่อยใช้ดีกว่า ไว้แบบว่าเลเวลขึ้นยากๆก่อนสัก 20 ขึ้นไปอ่ะ แล้วค่อยใช้ดีกว่า <coughs> เตรียมของป้องกันตัวสักหน่อย โอเค ก็เป้าหมายของเราคือการสร้างนะครับ ต้องเตรียมของที่เอาไว้สร้างด้วย ซึ่งไม่ใช้ไม่กี่อย่าง อันนี้ อันนี้ ก็อันนี้เหรอ บันไดด้วย บันได ไม้สักหน่อยเผื่อได้ใช้ ประมาณนี้แล้วกัน เป็นมิตรอยู่ใช่ไหม แล้วก็ออกไปนะ ที่นี่มันไม่ใช่สวนสัตว์ เพราะฉะนั้นแกอยู่ที่นี่ไม่ได้ ทำไมออกไปไม่ได้เนี่ย ใหญ่เกินเหรอ เข้ามาได้ยังไงอ่ะ ปล่อยไว้งั้นก่อนแล้วกัน โอเค อ่าฮะ ไม่รอด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย จากจะมา สร้างบ้านชิวๆ ต้องมาเจออะไรแบบนี้เนี่ย ปิดไว้ก่อน โอเค ตรงนี้ใบไม้ ต้องไปเอาเชียร์มาตัด ถึงจะเก็บได้ ไปอีกแล้ว ชักจะเริ่มอยากเปลี่ยนแผนแล้ว น่าจะต้อง ฆ่าล้างพวกนี้ให้หมดก่อน เราถึงจะ อยู่ได้อย่างสงบ